ครับสวัสดีครับบันทึกณวันศุกร์ที่ สิบ พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับเล่นขออนุญาตนะครับมาวันนี้เราจะมาหมุนเวียนสลับเปลี่ยน มาบอกกล่าวเล่าถึงหรือที่เป็นการบอกกล่าวเล่าเรื่องนะครับที่เราตั้งคอนเทนต์ขึ้นมาใหม่นะครับทำเป็นคอนเทนต์ใหม่ ซึ่งเป็นคอนเทนต์ที่แตกลายออกมาจากการเคลียร์กองประคองชีพนะครับแต่คอนเทนต์นี้เราจะว่ากันถึง ของดีราคาถูกนะครับของดีราคาถูกก็เนื่องมาจากนะครับ การเดินล่องท่องไปตามสนามพระเครื่องนะครับตามสนามพระเครื่องต่างๆนะครับแล้วเราได้พบเห็นเจอเจอนะครับมงคลวัตถุหรือวัตถุมงคล นะครับที่เป็นของ เก่านะฮะต้องบอกว่าของเก่านะฮะเป็นพระเกจิคณาจารย์ในยุคเก่านะครับ ยุคกลางและยุคใหม่นะครับไม่ใช่พระเกจิคณาจารย์ในยุคปัจจุบันนะครับ ถือว่าเรานะครับถือว่าเรา เดินล่องท่องไปแล้วนะครับแล้วไปเก็บนะฮะต้องเรียกว่าไล่เก็บไล่หา นะครับแล้วเราได้พบเห็นเจอเจอนะครับวัตถุมงคล ที่มีมูลค่านะครับมีมูลค่าแต่เราสามารถซื้อได้ในราคามิตรภาพนะครับมิตรภาพดังที่เห็นนะครับดังที่เห็นรูปถ่ายอาจจะไม่ชัดนะครับรูปถ่ายอาจจะยังไม่ชัดแต่เราสามารถที่จะยึดโยงนะฮะยึดโยงในการทำงานต่อไปในภายภาคหน้า นะครับดังนั้นรูปที่เราเห็นนะฮะก็คือเหรียญนะครับที่จัดสร้างขึ้นโดย นะครับหรือจัดสร้างในนามของ หลวงพ่อชื้น นะครับหลวงพ่อชื้นนะครับพุทธสโล นะครับวัดญาณเสน นะครับตำบลหัวรอนะครับอำเภอเมืองจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พระดีเมืองกรุงเก่านะครับพระดีเมืองกรุงเก่า นะครับเรื่องราวและประวัตินะครับเรื่องราวและประวัติความเป็นมาต่างๆนะครับขององค์หลวงพ่อเชื้อพุทธสโล นะครับหลวงพ่อชื้นพุทธสโลนั้นเป็นที่ทราบกันดีโดยทั่วไปอย่างกว้างขวางแล้วถือว่าเป็นนะครับเป็นอีกหนึ่งพระเกจิคณาจารย์เมืองกรุงเก่าที่กำลังมีกระแสนะฮะผมต้องบอกอย่างนี้ กำลังมีกระแสนะฮะในการเล่นหาเก็บสะสมแลกเปลี่ยนกัน นะครับกำลังไต่ระดับไต่เพดานบินให้ นะครับให้มานะครับไล่ตามหลวงปู่ดู่พรหมปัญโยของวัดสแกนะครับพระเกจิคณาจารย์ที่ร่วมยุคร่วมสมัยกันนะครับดังนั้นนะฮะผมจะแนะนำนะครับแนะนำกลุ่มนะฮะแนะนำกลุ่ม นะที่ท่านจะสามารถเข้าไปศึกษาวัตถุมงคลรุ่นต่างๆนะครับของหลวงพ่อชื้นนะครับพุทธสโลได้ นะครับเพราะเขาได้ลงรายละเอียดไว้ให้แล้วผมก็ได้มีการแชร์กันนะครับก็ได้แก่กลุ่มวัตถุมงคลพระศักดิ์สิทธิ์เกจิดังนะตั้งโดย นะครับวุฒิรัตตัญญูนะครับวุฒิรัตตัญญูนะครับ อ่าเมื่อเราแนะนำกลุ่มไปแล้วเราก็จะแนะนำเหรียญที่เราไป นะครับ ซื้อหามาได้อ่านะฮะแลกเปลี่ยนมาได้นะครับ นะครับเหรียญที่เราเห็นอยู่ทางด้าน ขวามือจอหรือซ้ายมือผู้บรรยายนะครับขวามือขวามือจอหรือซ้ายมือผู้บรรยายก็ได้แก่นะครับ เหรียญรุ่นสองนะครับเป็นเหรียญรุ่นสองที่จัดสร้างขึ้น นะครับเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับก็นั่นคือเมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้วเป็นเหรียญเก่านะครับเป็นเหรียญเก่าที่มีประวัติการสร้างนะครับกล่าวกันว่าลูกศิษย์ชาวจีนที่ตลาดหัวรอตลาดเจ้าพรมนะครับเป็นคนที่กราบขออนุญาตดังนั้นเหรียญนะฮะเหรียญก็จึงปรากฏ เหรียญก็จึงปรากฏอักษรจีนนะครับอักษรจีน นะครับอักษรจีนให้ได้เห็นเขาว่าแปลว่ามั่งมี นะครับมั่งมี ทรัพย์สินหรือมั่งมีสินทรัพย์มั่งมีทรัพย์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ นะครับก็ถือว่าเป็นอักษรมงคลที่เป็นภาษาจีนนะครับเหรียญนี้เป็นรุ่นสองดังนั้นเราก็คงจะต้องหยิบยกไปกล่าวกันถึงนะฮะกล่าวกันถึง เมื่อเป็นที่หนึ่งไม่ได้ก็ต้องเป็นเหรียญรุ่นสอง นะครับเป็นที่หนึ่งไม่ได้ก็ต้องเป็นที่สองนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวผมจะเว้นไว้ก่อนแต่เหรียญที่เราจะมา ต่อต่อเนื่องเชื่อมโยงถึงกันก็คือเหรียญ องค์ที่อยู่ถัดไปนะครับองค์ที่อยู่ถัดไปเหรียญนี้เป็นเหรียญรุ่นห้านะครับเหรียญรุ่นห้าสร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ยี่สิบแปด นะครับถือว่าเป็นเหรียญดี มีมูลค่าเลย นะครับเพราะว่าประวัติการจัดสร้างนั้นชัดเจนนะครับ ประวัติการจัดสร้างชัดเจน รายละเอียดนะครับรายละเอียดในการจัดสร้างก็ประกอบด้วยนะครับเนื้อทองคำเหรียญเนื้อทองคำจำนวนเก้าเหรียญ นะครับ นะครับแล้วก็มีเหรียญนี้เนื้อชินลองพิมพ์จำนวนสองเหรียญนะครับ เหรียญเนื้อทองคำเก้าเหรียญเหรียญเนื้อเงินยี่สิบเหรียญนะครับ เหรียญเนื้อชินตะกัวยี่สิบเหรียญนะครับเนื้อทองแดง เนื้อทองแดงผิวไฟจำนวน หนึ่งพัน เหรียญนะครับถือว่าเป็นเหรียญที่มีการจัดสร้างที่น้อยนะครับมีการจัดสร้างที่น้อยนะครับ แล้วก็มีเหรียญที่เป็นเหรียญพิเศษก็คือเหรียญเหล็กยอดจีดีเจ็ดเหรียญ นะครับดังนั้นเรามาดูข้างหลังกันนะครับข้างหลัง นะครับ ในเหรียญรุ่นที่สองนะผมลืมบอกรุ่นชื่อรุ่นไปบางบางท่านบางคนเขาก็เรียกเหรียญ นะครับเหรียญจี้กงนะครับบางท่านก็เรียกเหรียญว่า ชัยมังคละ นะชัยมังคลัง นะครับหรือชัยมังคลคาถานะครับก็คือคาถาพาหุง นะครับ อ่าเรามา เรามาดูอักขระข้างหลังนะครับ ด้านหลังเป็นองค์ยัน นะครับ องค์ยัน รัตนจักรนะครับ รัตนจักรชัยสิทธิ์ รัตนจักรชัยสิทธิ์ถือว่าเป็นองค์ยันประจำตัวนะครับ นะครับ ก็ถือว่าเป็นการ ใช้รัตนตักในการตัดสิ้นอาสวะกิเลสแล้วนะครับ ดังนั้นพระอักขระคาถาที่ปรากฏอยู่ในหลังเหรียญรุ่นสองก็คือ พุทธัง อิทธิ อ่าบางท่านบอกงี้บางอ่าเดี๋ยวผมบอกก่อนบางท่านบอกว่าพุทธังอิทธิธัมมังอิทธิสังฆังอิทธิแต่ในเหรียญเนี่ยนะฮะในเหรียญเนี่ยถ้าเราถอดอักขระแล้วเราจะได้คำว่าพุทธังฤทธิธัมมังฤทธิสังฆังฤทธินะครับ นะครับก็ถือว่าสองเหรียญนี้ก็จะคาบโยงถึงกันได้ นะครับคาบโยงถึงกันได้เหรียญจะเหมือนกันถือว่าเป็นเหรียญเอกลักษณ์ นะครับดังนั้นดังที่ผมบอกแล้วผมยกกลุ่มให้แนะนำกลุ่มให้นะครับก็คือกลุ่มวัตถุมงคลพระศักดิ์สิทธิ์เกจิดัง สามารถที่จะไปเล่นหาเจาะจงข้อมูลต่างๆของ นะครับหลวงพ่อเชื้อ วัดญาณเสนหลวงปู่ดูนะครับ หลวงปู่ศรีพระสแกเหรียญ วัดรัตนชัยที่ออกกันนะครับ สามารถศึกษาย้อนหลังได้ต่อไปต่อไป นะครับ อาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ เหรียญเนี่ยเป็นเหรียญกระสาบกันทั้งคู่เลยนะครับเหรียญชินราชเพิร์ธ นะครับเหรียญแรกเนี่ยเหรียญกลมๆเนี่ยเป็นเหรียญชินราชเพิร์ธเส้นผ่าศูนย์กลาง สองจุดห้า เซน นะครับเหรียญชินราชเพิร์ธจัดสร้างที่โรงงานกระสาบเพิร์ธประเทศออสเตรเลีย นะครับถือว่าเป็นกระสาบนอกนะครับในยุคนั้นสมัยนั้นก็คือปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เป็นเหรียญที่มีอายุเกือบสามสิบปี นะครับแต่ก็ต้องบอกว่าผมแลกเปลี่ยนมาในราคาเบาหวิวเลย ถูกกว่าราคาออกนะครับจำนวนการจัดสร้างที่เป็นเหรียญเนื้อทองแดงเนื้อทองแดงผิวจ่ามันจ่าเงานะครับจำนวนการจัดสร้างที่มีการบันทึกไว้คือ หนึ่งหมื่น สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้า สี่ร้อย เอ่อ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับหย่อนไปหนึ่งเหรียญก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญ นะครับ ราคา ราคาที่ออกให้จองในสมัยการหรือราคาที่ออกให้ทำบุญนะฮะเพราะเขาได้เงินทำบุญเนี่ยนะครับถือว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นของ นะครับ การจัดสร้างโดยนะครับ วิทยาลัยสงฆ์นะครับแล้วก็เป็นรุ่นที่สองวิทยาลัยสงฆ์ของจังหวัดพิษณุโลกนะครับ นะครับถือว่าเป็นของดีราคาถูกสมัยก่อนเนี่ยออกมาเหรียญละสี่ใบแดงนะครับเหรียญละสี่ใบแดง นะครับ นะครับ แล้วก็ ที่ด้านอยู่คู่กันเนี่ยนะครับเหรียญหลวงพ่อเกียงกิติธรรมโมนะครับหลวงพ่อเกียงกิติธรรมโมหรือพระครูสมณศักดิ์ชั้นยศที่พระครูกิติธรรมการ พระครูกิติธรรมากรอ่าพระครูกิติธรรมากร นะครับ วัดหินปักใหญ่นะครับ บางท่านก็บอกว่าอยู่ที่อำเภอบางหมี่บางท่านก็บอกว่าอยู่ที่อำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรี ก็อำเภอใกล้ชิดอยู่ติดกันนะ อาจจะอยู่ในตะเข็บนะครับ ตะเข็บแนวต่อ นะครับเหรียญเนี่ยก็เป็นเหรียญนิกเกิลเป็นเหรียญกระสาบเป็นเหรียญขนาดเล็กนะไม่ใช่เหรียญขนาดใหญ่เนี่ย เป็นเหรียญเล็กเหมือนเหรียญขนาดคล้ายๆเม็ดแตงนะครับ นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญกระสาบนะครับ ก็ถือว่าเป็นของดีราคาถูกนะครับ นะครับ ออกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ก็ถือว่าในช่วง ช่วงปลายสมัยของท่านแหละนะครับ ก็มีอายุเหรียญนี่ก็คือ สามสิบ ปีนะครับ เรา จับมาได้ นะครับ อ่ะบอกราคาดีไหมอ่ะเดี๋ยวดูด้านหลังก่อน นะครับ ด้านหลังเหรียญพระพุทธชินราชด้านหลังเหรียญเป็น พระนเรศวรหลังชิโนทกนะครับเหรียญ ด้านหลังเป็นพระนเรศวรหลังชิโนทก นะครับ ก็คือเหรียญที่ประกาศอิสรภาพก็ถือว่าเป็นเหรียญมิ่งมหามงคลหนึ่งเหมือนกัน นะครับ ที่ทำให้ประเทศไทยยังคงดำรงความเป็นไทยไว้ นะครับสำหรับ เหรียญหลวงพ่อเกียงนะครับ ก็เป็นหลังยันน้ำเต้าหรือยันองค์พระ นะครับ ก็คงจะประมาณนี้นะครับ ดังนั้นเราย้อนกลับมาก่อน นะครับ นะครับเหรียญหลวงพ่อชื้น นะครับ พุทธสโล นะครับ หรือพุทธ อนุวสาวกนะครับ ท่านถือว่าท่านเป็น นะครับ พระภิกษุสงฆ์ผู้ทรงพรรษาการพรรษาธรรมนะครับ ในยุคนั้นสมัยนั้นนะครับ ที่หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญให้การยกย่องนะครับ ราคาแลกเปลี่ยนนะครับ ผมได้มาสามใบแดง เหรียญละเหรียญละสามใบแดงนะครับ ถือว่าโอ้ได้เป็นของดีราคาถูกนะครับ เพราะว่าราคาเล่นหาในในปัจจุบันนี้นะครับเหรียญรุ่นสองนี่ก็น่าจะอยู่ในหลักพันต้นๆนะครับพันกว่าบาทอ่านะครับ เหรียญรุ่นห้านะครับเหรียญรุ่นห้าที่ถือว่ามีการจำนวนสร้างน้อยที่สุด นะครับ น้อยที่สุดในจำนวนนะเหรียญนี้ถือว่าเป็นเหรียญหนึ่งใน หนึ่งในหนึ่งพันเหรียญนะครับ แล้วเจ้าของเดิมเขาเลี่ยม นะครับเขาเลี่ยม กรอบเลี่ยมพลาสติก รักษาผิวป้องกันผิวไว้ให้ นะครับ ก็ถือว่า เราได้มาเหรียญละสามใบแดง ถือว่าโอ้ถูกมากนะครับ สำหรับ ชินราชเพิร์ด นะครับชินราชเพิร์ด เปิดมาเปิดมาสองใบผมได้มาใบครึ่งต่อได้มาใบครึ่ง นะครับ ตอนจองเขาสี่ใบนะครับ นะครับสำหรับเหรียญ หลวงพ่อเกียงนะครับหลวงพ่อเกียงกิติธรรมโมเนี่ยนะครับ สองเหรียญร้อยสองเหรียญใบนะครับสองเหรียญใบแดง นะครับ อันที่ผมไม่บอกราคาเดี๋ยวจะโดน Facebook ไปปิดกั้นผมอีกนะครับ ดังนั้นนะครับเราก็คง นะครับ ได้เดินล่องท่องกันไปอีกเพราะช่วงนี้มีเวลา นะฮะมีเวลานะครับผมยังไม่บอกสถานที่ที่ผมไปนะครับ นะครับก็ให้ดูเห็นผ่านๆตาคร่าวๆนะครับที่ ไม่บอกนะไม่บอกไม่ให้ไป หรือไม่แนะนำให้เพราะว่ามันมี กรณีพิพาทกันอยู่เหมือนกันกรณีดราม่าอะนะดราม่ายังไงก็เราไม่ต้องไปสนใจกันตรงนั้นแหละนะเพราะเขามีการเตะตัดสกัดขากัน นะครับเตะตัดสกัดขากันระหว่างตู้ตู้กันด้วยเนี่ยนะ นะครับตู้กับตู้ตู้พักเครื่องนึงกันนะอิจฉากัน นะครับ เราก็อย่าไป ยุ่งวุ่นวายเขาเราก็เดินหลบเดินหนีออกมาซักกระจบ นะเพราะผมเป็นลูกค้า เฮียเขาอีกตู้หนึ่งแต่เฮียอีกตู้หนึ่งเนี่ยผมเคยไปดูพระแล้วผมไม่เคยซื้อเขาก็เลยเตะตัดสกัดขากัน นะครับก็มาฟาดหัวฟาดหางฟาดงาเอากับลูกค้าแล้วก็ อ่าวางอำนาจเป็นนู่นนั่นนี่แล้วนะไม่อยากเรียกว่ามาเฟียเลยนะ นะครับแล้วก็ทำทีทำทางว่าเออผมจะไม่ให้คุณขึ้นมาห้างนี้อีกแล้วอ่าโอเค ไม่มาก็ไปไปไม่เสียตังค์ก็จบนะครับ ดังนั้นนะครับดังนั้นวันนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับให้เราได้เรียนศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจกับของดีราคาถูกซึ่งเป็นคอนเทนต์ใหม่แตกแยกออกมาจากการเขี่ยกอมาครองชีพ นะครับดังนั้นเราก็จะ มาฝึกฝนวิทยายุทธด้วยกัน นะครับมารื้อฟื้นนะฮะของดีราคาถูก ที่ถูกกว่าผ้าใหม่อีกนะครับต้องบอกอย่างนี้ว่าถูกกว่าผ้าใหม่นะครับเราก็ย้อนเวลากลับมาเล่นพระเก่าๆนะฮะซึ่งเราดูแล้วพระไหน นะครับเกจิคณาจารย์องค์ไหนพระกุพระเก่าองค์ไหนที่ยังมีอนาคต น่าเล่นหาเก็บสะสมในวันนี้นะครับเราก็จะหยิบยกขึ้นมานำเสนอกัน นะครับก็คงจะต้องนะครับขออนุญาตตัดตอนทนลงแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วครั้งคราวหน้าเราจะได้เจอพบจะเจอกันด้วยเรื่องใดสาระที่เป็นประโยชน์อันใดนะครับก็ขอให้ได้ติดตามกัน นะเพราะเราจะได้มาเปิด ตีแผ่แบไตให้ได้ศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจกันอย่างกว้างขวางและอย่างมีชั้นเชิง นะครับอย่างมีชั้นเชิงนะครับ สุดท้ายนี้นะครับสุดท้ายนี้ ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ